สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูความแตกต่างนะครับว่า plugin ที่เป็นระบบดิจิตอลกับอุปกรณ์ Hardware ที่เป็นอนาล็อกเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าระบบดิจิตอลกับอนาล็อกเนี่ยมันทำงานแตกต่างกันยังไงสำหรับระบบดิจิตอลนะครับทุกอย่างจะทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ โดยที่ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีการคำนวณ Data หรือข้อมูลต่างๆ ผ่านตัวเลข binary number นะครับก็คือเลข หนึ่ง กับเลข ศูนย์ นั่นเอง เพื่อที่จะ process ข้อมูลต่างๆ ให้เราได้ใช้กันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ apply กับซอฟต์แวร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น DAW ที่เป็นโปรแกรมทำเพลง หรือว่าตัว plugin เองก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็จะทำงานด้วยหลักการเดียวกันครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากระบบ Analog นะครับที่ทำงานผ่านการแปลงสัญญาณไฟฟ้าไปที่อุปกรณ์ Hardware ต่างๆ แล้วสัญญาณก็จะไปผ่านพวก electrical components หรือว่าวงจรไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะ process สัญญาณ audio ให้ออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ ตามที่เราต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น อี คิว หรือว่า compressor ก็ตาม ซึ่งการทำงานตรงนี้ก็จะแตกต่างจากระบบดิจิตอลที่ทำงานโดยคอมพิวเตอร์ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อดีและข้อเสียของทั้งสองระบบกันบ้างดีกว่าครับ ข้อดีสำหรับตัว plugin นะครับก็คือมันใช้งานง่ายครับ แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมา set up ระบบอะไรเยอะครับ เพียงแค่คุณ install ตัว plugin เข้าไปนะครับ คุณก็สามารถใช้มันบนตัวโปรแกรมทำเพลงได้ทันทีเลย ข้อดีข้อต่อไปนะครับคือการ recall session ครับ เวลาที่คุณใช้โปรแกรมทำเพลงใช่ไหมครับ สมมุติว่าใน session ของวันนี้คุณไม่สามารถที่จะจบ session ได้ แล้วคุณจะต้องมาทำงานต่อในวันต่อไป เพียงแค่คุณกด save ในวันต่อมา คุณก็สามารถทำงานต่อจากตรงที่คุณทำทิ้งไว้ได้เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว plugin นะครับก็คือถ้าเทียบกับ Hardware เนี่ยมันมีราคาถูกกว่ามาก ซึ่งตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่มีงบจำกัดในการทำเพลงนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย plugin มันแทบจะไม่มีข้อเสียเลยครับ อาจจะมีแค่อย่างเดียวที่ผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นข้อเสียด้วยซ้ำไป นั่นก็คือ character ของ sound ครับที่อาจจะแตกต่างจากพวก Hardware ที่จะมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อดีและข้อเสียของ Analog Hardware กันบ้างครับ ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ มันมี character ของเสียงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่าพวก plugin ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมี character ที่อุ่นแล้วก็หนามากกว่า plugin นะครับ ถ้าเกิดเอามาลองเทียบกัน ข้อดีข้อที่สองนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว Hardware เนี่ยมันมี workflow ที่รู้สึกว่าสนุกมากกว่านะครับผม เวลาที่ได้จับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ครับ รู้สึกว่ามันสนุกมากกว่านะ ถ้าเกิดเทียบกับเวลาที่คุณใช้ plugin ในโปรแกรมนะครับ ข้อดีข้อต่อไปนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับ Sound Engineer นะครับ ก็คือเวลาที่ผม mix เนี่ยนะครับ เวลาใช้ Hardware ผมได้ใช้หูมากกว่าตาดูเวลาที่ผม mix ครับ สมมุติว่าเวลาที่คุณ อี คิว อะไรพวกนี้นะครับ บางทีมันก็ไม่ได้มีบอกครับว่าคุณบิดไปกี่ ดี บี แล้วหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากพวกอุปกรณ์ plugin ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ที่บางทีเนี่ยเราถูกดึงโฟกัสของเราไปโฟกัสอยู่ที่ตัวเลขมากจนเกินไป จนเราลืมไปเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องใช้หูนะครับเวลาที่คุณ mix ก็ในส่วนของข้อเสียนะครับสำหรับตัว Hardware นะ อย่างแรกเลยครับมันใช้ยากกว่า plugin คุณจะต้องเซตระบบนู่นนี่ไม่ว่าจะเป็น wiring หรือว่า patch bay นะครับเพื่อที่จะให้คุณทำงานได้อย่างลื่นไหลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาแล้วก็งบประมาณค่อนข้างเยอะเลยครับอย่างที่สองนะครับคือเวลาที่คุณ mix หรือ process อะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้อง print หรือว่า อัดมันกลับเข้าไปที่โปรแกรมทุกครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่เหมือนเวลาที่คุณใช้ plugin นะครับ เวลาที่คุณ mix เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็สามารถ browse งานออกมาได้เลย ข้อเสียข้อที่สามนะครับ ก็คือปัญหาเรื่อง recall ครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับ สมมติว่าใน session ของวันนี้คุณไม่สามารถที่จะจบ session ได้ แล้วคุณจะต้องมาต่อ session ในวันต่อไป การ recall กับอุปกรณ์ Hardware นะครับ คือคุณต้องจดครับว่าคุณบิดอะไรไปบ้าง ตรงนี้จะไม่เหมือนกับ plugin ที่คุณกด save เฉยๆใช่ไหมครับ ตรงนี้คุณจะต้องจำแล้วก็คุณจะต้องจดมันลงไป และในวันต่อมาคุณจะต้องมาบิดทุกอย่างกลับไปที่เดิม ข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับคือมันแพงครับ อุปกรณ์ Hardware นะครับถ้าเอาราคาไปเทียบกับ plugin เนี่ยบางตัวห่างกัน สิบถึงยี่สิบ เท่าก็มีนะครับโอเคสำหรับความแตกต่างของมันก็จะประมาณนี้ครับแต่ไหนๆเราก็มาคุยกันเรื่อง plugin กับ Hardware แล้วนะครับแล้วผมก็มีอยู่ทั้ง สอง อย่างนะเดี๋ยวผมจะเอา Compressor ทู เอ ที่ผมใช้อยู่ทั้งที่เป็น plugin แล้วก็ที่เป็น Hardware นะครับเอามาเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปลองฟังกันครับ
I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I'm falling to. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you.
โอเคเพื่อนๆก็ได้ลองฟังกันไปแล้วนะครับ ถ้าฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบอันไหนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็อยากฝากอะไรไว้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Hardware หรือว่า plugin นะครับ สุดท้ายแล้วผมบอกเลยว่ามันก็ดีทั้งคู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรดีไปมากกว่ากัน ทั้งสองอย่างสามารถจบงานในคุณภาพระดับ Professional ได้เหมือนกัน ตรงนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่มีราคาแพงนะครับ คุณถึงจะทำงานที่ดีออกมาได้ สุดท้ายแล้วงานคุณจะดีหรือว่าไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดู อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ